หลวงพี่ช่วยด้วยตอนใหม่ พบกับสาวสวยดีกรีนางแบบจีน่าวิรายากับการเผยเบื้องลึกการทำงานในวงการของเธอ
ก็จะโดนแบบว่าหมั่นไส้ เคยกลับบ้านมาแล้วแบบนอนร้องไห้ จะมีแฟนคลับที่แบบอินมากๆ เข้ามาตามด่าแต่ละคนว่าคนนู้นคนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ย คือในใจหนูก็แบบอยากจะพิมพ์บอกเหมือนกันนะว่าอย่าอินเกิน แต่ก็พอจบรายการแล้วพวกหนูก็ไปเที่ยวกันไปเอ้าทำไมในรายการทะเลาะกันเฟกเหรอนู่นไปใหญ่เลย
อ้าว
ให้เห็นเรียลิตี้ในโชว์แต่อย่าให้โชว์มาเป็นเรียลิตี้
โอ้ยคำนี้ดีแคปชั่นวันนี้
คือ
ดี
หลวงพี่ช่วยด้วยตอนใหม่ไปชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับพี่จีน่าครับผมสบายดีไหมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะ
คิดถึงนะครับผม
คิดถึงมาก
ไม่เจอกันนานมากเลย
คิดถึงที่สุด
โอ้ยอย่าเอานี่ออกได้ไหมครับเนี่ย แม่ถ้าไม่ติดกระจกเนี่ย
สวัสดีค่ะแฟนอาไทยสวัสดีค่ะ
ไม่มาครับ
เอาไม่มาเหรอคะ
อันนี้โกหกต่อหน้าพระนะครับเนี่ย
โอ๊ย
นี่ถือว่าผิดนะฮะ
ผิดเหรอผิดเหรอ
ครับผมเดี๋ยวผมพานิมนต์หลวงพี่ <laughs> ขอโทษครับนี่
เราก็คุยกันแบบไม่สนใจเนาะ
ครับผม ดีใจได้เจอคนที่ชอบอะไรเงี้ยครับผม นมัสการหลวงพี่สมพงษ์หลวงพี่สมปองและหลวงพี่นภันธ์ครับ
ดีใจจังเลยที่กลับมามีค่าอีกครั้ง
ครับผม เห็นอย่างนี้ครับหลวงพี่ไม่ได้เป็นแค่นางแบบ เป็นถึงคุณครูเป็นถึง mentor ตอนเป็น mentor นี่ก็เป็นคอมเมนต์มีด่ามีอะไรบ้างไหมฮะ
โหยแรงมากแรงจนกระทั่งแบบเคยกลับบ้านมาแล้วแบบนอนร้องไห้ เหมือนเราแบบพูดอะไรออกไปเสร็จปุ๊บแล้วโดนตอบกลับมาอะไรอย่างเงี้ยเป็น feel ที่แบบรับไม่ได้รับไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยในตอนแรกๆนะ
ครับผม ครับ
มันจะเป็นทีมใช่ไหมคะแล้วก็หนูจะเป็นเหมือนคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรหัวหน้าทีมละกันแล้วก็จะมีลูกๆในทีมของแต่ละทีม
ครับ
เวลาเราคอมเมนต์ทีมอื่นไปอะไรอย่างเงี้ยที่เราคอมเมนต์ของจริงนะว่าก็เด็กคุณทำไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็รับไม่ได้เราผิดไหมแต่เราพูดความจริงนะ
ครับ
ผิดไหมคะ
เป็นไงอึ้งกันใหญ่เลยทีเดียวเชียว คือตรงจริง
ครับ
ใช่หนูเป็นคนตรงๆ
นะ ก็บอกกันไปแล้วเขาก็มีโต้มา
ดราม่า
โตกลับมา ไม่ต้องมาสอนอะไรอย่างงี้
หมายถึงเขาหรือ
อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่า
หลวงพี่กำลังจะตอบเมื่อกี้
ในรายการรายการหนึ่งค่ะ
ตกใจไปด้วยเลยเนี่ย
เริ่มร้อนตัว
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
มันเป็นความจริงที่ต้องบอกจริงๆมันก็เป็นสไตล์รายการด้วยใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่ใช่
ที่จะต้องมีบอกไปตรงๆมีโต้มามีอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันว่าประเด็นของเราคือจิตใจเราบางทีเห็นว่านอนร้องไห้
ใช่ค่ะ ใช่คือหนูค่อนข้างรับมือได้ดีแต่มาแบบเจอช็อตหนึ่งไปก็แบบโห อะไรวะอะไรอย่างเงี้ยคือคนทั้งประเทศเขาดูด้วยแฟนคลับมันก็มีหลายฝั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝั่งนั้นเขาก็แบบตีเรากลับมาแบบรับไม่ได้มาถล่มเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจริญพรนะแหมการว่าไปว่ามาบอกกันไปบอกกันมามันก็เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นนะ
ค่ะ
ในฐานะที่เราก็เป็นคนชอบพูดอะไรตรงๆชอบบอกชอบอะไรไม่ว่าพี่ๆหรือว่าทีมงานหรือว่าแม้กระทั่งญาติโยมอะไรอย่างเงี้ยนะบางทีกำลังเทศน์อยู่นะ โยมมากวนเลยนะ เราก็จะบอกว่า มีคนช่วยจัดการไหม
อ๋อ
ขยับให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อ่า
ประเด็นคือเราก็จะต้องรับมือให้ได้อะไรเงี้ยเหมือนที่เรากล้าจะอยู่จุดไหนก็ต้องกล้าที่จะมีสิ่งที่ต่างๆกลับเข้ามาหาเราสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องพบต้องเจออยู่แล้วแต่ทางพุทธศาสนาก็ต้องมีการปล่อยวางในบางเรื่องเวลาที่เราพบเราเจออะไรอย่างเงี้ยนะเพราะถ้าเราไม่ปล่อยวางเรามาแบกความทุกข์เอาไว้โลกนี้มีไว้เหยียบไม่ได้มีไว้แบกบางทีแบกไม้หนักๆมาหลวงพ่อก็บอกเอาแล้วทำไมไม่วางล่ะเหมือนกันคุณจีน่ากำลังแบกในสิ่งที่เขาโต้กลับมาแล้วก็แบกเอาไว้แล้วมันก็มีความทุกข์บางอย่างมันก็ต้องปล่อยวางลงไปบ้างเพื่อที่เราจะได้สบายใจมากขึ้น
ค่ะ อือหือ อืม ค่ะ
อาจารย์ครับเคยไปมาแล้วเขาโต้คืนอะไรอย่างนี้ไหม
เขาบอกก้อนหินเนี่ยยิ่งกำยิ่งมีรอย ทุกในใจยิ่งไม่ปล่อยอ่ะก็ยิ่งเจ็บ ตอนที่เราคอมเมนต์ตรงนั้นเป็นรายการแต่พอกลับมาบ้านเราควรใช้ชีวิตความสุขของที่บ้านอยู่กับครอบครัวอยู่กับสิ่งที่เรารักอยู่กับอะไรก็ตามแต่ ถ้าเกิดเราจะเก็บไว้ให้เก็บเพื่อที่จะพัฒนางานไปพรุ่งนี้ถ้าเกิดสิ่งไหนที่เป็นขยะ ก็ทิ้งไปเถอะ
ค่ะ
ไม่ใช่ดูถูกคำพูดเขานะคืออะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเนื้องานที่เราจะต้องโต้ในงานต่อไปครั้งต่อไปเราก็ทิ้งเถอะเพราะเรามาห้องนี้คือมาเพื่อพักผ่อนเก็บแรงไปวันพรุ่งนี้งั้นอย่าให้เวลาของเมื่อวานมาทำลายความสุขของวันนี้งั้นใช้ชีวิตให้มีความสุขตัวนั้นและที่สำคัญคือเมื่อเราเลือกที่จะเดินเส้นไหน เราต้องพร้อมที่จะเจ็บเพราะพอถึงบ้านเราไม่ใช่คนนั้นละ
ขยะในใจท่านลงถังเถอะครับอาจารย์โต้ไปโต้มามันก็ทีมีความทุกข์ครับอาจารย์ครับไงนะ
ครับ ด้านหนึ่งอาจจะชวนไปที่จุดตั้งต้นของการคอมเมนต์ด้วยซ้ำจริงๆไม่ใช่เฉพาะคุณจีน่าเนาะแต่ว่าพระอาจารย์ด้วยครูด้วยผู้ใหญ่ในบ้านเมืองด้วยหรือแม้แต่เด็กที่แสดงความคิดเห็นเพราะอยากให้ผู้ใหญ่ฟังด้วยต้องถามตัวเองเยอะๆว่า เรากำลังใช้ constructive comment หรือเปล่า
อือหือ
มันสร้างสรรค์ไหมมันจะทำให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นไหมหรือเราเอาสะใจเราเอามัน
อือหือ อือหือ
เพราะหลายคนเนี่ยบางทีมันรู้สึกว่าเอ้ยเอามันเรารับไม่ได้เราก็สวนซึ่งอย่างเงี้ยภาษาพระเขาเรียกว่ามันก่อเวรแล้วมันก็จะเป็น
อืม
ขั้วตรงข้ามกันไปกันมาไม่มีที่สิ้นสุดแทนที่จริงๆจุดเริ่มต้นคือการแนะจากประสบการณ์เราที่มันแบบสุดยอดมากๆให้คนอื่นเขาได้เรียนรู้และพัฒนาต่อถ้าให้อาตมาชวนเนี่ยอยากชวนผู้ใหญ่อยากชวนคนที่ทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงเป็นคนให้คำแนะนำเนี่ยลองออกแบบให้สร้างสรรค์คือแบบว่าคนฟังแล้วเขาก็ยินดีเห็นด้วยแล้วก็ยินดีที่จะทำตามซึ่งอันนั้นแหละมันจะประสบความสำเร็จมากกว่าแต่แน่นอนก็ต้องเผื่อใจไว้ว่าในคน100คนก็อาจจะมีสัก10คนที่เขาไม่ได้ฟังแล้วเขาสร้างสรรค์แต่เราอะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
อือหือ หนูค่อนข้างเรียนรู้ในวงการนางแบบมาเยอะพอสมควรอะไรเงี้ยเพราะว่าได้คุณครูดีแล้วพอเวลาเรารู้อะไรมาหรือทริคอะไรมาที่เราเอามาใช้ในการทำงานอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะโดนแบบว่าหมั่นไส้ซึ่งตัวหนูเองก็คิดว่ารับได้ดีเหมือนกันซึ่งแบบคือไม่สนใจไปแต่ก็คือจะมีอะไรมากระทบหูเราตลอดอย่างเงี้ยค่ะแบบควรทำยังไงดีคะบางทีก็มีหลุดพลั้งไปบ้างเหมือนกันค่ะ
มีคนมาหมั่นไส้อย่างนี้เยอะๆ
อืม
เออ
ควรทำไงดีครับ
เคยโดนหมั่นไส้ไหมครับ
บ่อยฮะ
แก้ไขยังไงครับ
การทำงานกับคนเนี่ยมันจะราบรื่นไม่ได้ยิ่งทำงานเกี่ยวกับความสวยงามความเด่นความดังเนี่ยมันต้องแข่งกันเมื่อแข่งกันแล้วเกิดการที่อิจฉากันมันเป็นเรื่องธรรมดานะให้เรามองว่าทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดาแต่เราสู้ด้วยผลงานใช่อยู่บางครั้งเราอาจจะเผลอตอบโต้ด้วยสิ่งนั้นแต่ถ้าเกิดเราตอบโต้แล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นนะก็คิดว่าใช้ธรรมะพระดีกว่าคือนิ่งเฉยปล่อยวาง
ค่ะ
สู้ด้วยผลงานดีกว่าตอบโต้ด้วยผลงานสังเกตไหมงานฉากหน้าจะแข่งขันสูงนางแบบยุคนี้เป็นงี้นางแบบยุคนี้เป็นงี้
ค่ะ
การพัฒนาแข่งขันสูงงั้นเวลาเจออะไรที่มันวุ่นวายเนี่ยให้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของงานแต่ถ้าเกิดจะให้ได้ให้ดีนะแย่งกันดีได้ดีน้อยคนแข่งกันดีได้ดีบางคนแบ่งกันดีเนี่ยได้ดีกันทุกคน นะอย่างนี้จะดีกว่า
ฉะนั้นก็อยู่ที่เลือกว่าเราจะเลือกตอบโต้ยังไงคุณจีน่าจะตอบโต้ด้วยคำพูดด้วยอารมณ์ไปเลยหรือว่าเราจะตอบโต้ด้วยผลงาน
ใช่ครับ
มีแบบว่าในรายการมีทะเลาะกันแล้วพอสุดท้ายก็ออกมาเป็นเพื่อนกันก็มีไหม
ทุกคน
ทุกคน
อืม
มีอีกช็อตหนึ่งค่ะเป็นแบบว่าตอนวันที่เรามาสมัครเราก็มาสมัครพร้อมกัน
ครับ
แล้วก็วันที่เราแข่งขันเราก็แข่งขันพร้อมกันจนวันที่แยกทีม เลือกทีมก็จะเริ่มมีแฟนคลับของแต่ละทีมแล้ว
ครับ
อืม
แล้วพอ คนนี้พูดถึงคนนี้คนนั้นพูดถึงคนนี้จะเป็นเหมือนแบบว่ากันแต่พอตอนเที่ยงเราก็กินข้าวด้วยกัน
อืม <chuckles>
ปกติเราเป็นเพื่อนกันคือเรารู้ว่าเรามาทำงานอะ
อ่ะ
ครับ
แต่ว่าจะมีแฟนคลับที่แบบอินมากๆเข้ามาตามด่าแต่ละคนว่าคนนู้นคนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ย คือในใจหนูก็แบบอยากจะพิมพ์บอกเหมือนกันนะว่าอย่าอินเกินแต่ก็ข้ามบางทีข้ามจนเก็บเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบถ้าเราอยากบอกเขาอย่างเงี้ยอยากบอกไงได้บ้างอะคะ
อืม เจริญพรนะใช่ฮะอาตมาเปรียบเทียบเรื่องหลานอาตมาที่ว่าเขาโดนรับน้องใหม่ๆรุ่นพี่กดดันอย่างนั้นอย่างนี้โอ้เครียดมากเลยนะหลานถาม2 ทีอาตมาตอบไป2 ชั่วโมง ปูยาวมากเลยว่าไม่รู้จริงๆเหรอว่ามันเป็นเทคนิควิธีการ เขาไซโคเขาจิตวิทยาเขาอยากให้คนรักกันเขาทำกิจกรรมนั่นนู่นนี่อยากบีบให้คุณร้องไห้ก็ร้องให้เขาหน่อย <chuckles> นะก็อินให้เขาหน่อยแต่สุดท้ายเนี่ยคุณไม่รู้จริงเหรอมันเป็นเทคนิควิธีการฉะนั้นอย่าไปเครียดจริงแต่ให้ความร่วมมือนะเพราะว่าพี่เขารับน้องเขาอะไรเราเนี่ยเขาก็อยากให้เราร่วมมือก็ร่วมมือเขาไปแต่ไม่ต้องไปอินมากอย่างที่บอกไม่ต้องไปโอ้โหไปเครียดกับบรรยากาศจริงจังขนาดนั้นเพราะว่า
ค่ะ
เรียนมันคือเรียนอะทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้นมันเป็นแทบจะสมมุติทั้งนั้นเลยว่าเหตุการณ์นี้ตรงนี้คุณจะแก้ไขปัญหายังไงเขาก็ฝึกเราทั้งนั้นแหละไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือว่าเป็นรุ่นพี่ถึงจุดหนึ่งก็อย่างที่บอกมันจะกลายเป็นเหมือนเพื่อนกันพี่น้องกันเข้าใจกันดีอย่าอินจนเกินไปเนี่ยก็บอกละ
แล้วก็แบบมีบางคอมเมนต์เป็นแบบว่าพอจบรายการแล้วพวกหนูก็ไปเที่ยวกันไปกินข้าวบางทีไปเที่ยวต่างประเทศหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกัน
อ่า อืม
เอ้าทำไมในรายการทะเลาะกันเฟกเหรอนู่นไปใหญ่เลย
อ้าว
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอาจารย์
ก็ขออนุญาตตอบสั้นๆแล้วกันนะครับอาจารย์ว่าให้เห็น reality ในโชว์แต่อย่าให้โชว์มาเป็น reality
โอ้ยคำนี้ดีแคปชั่น
คือ
ดี
วันนี้
ดีโอ้โห
จริงๆมันก็คือภาพจริงของสังคมไทยแหละที่มันมีการแข่งกันมีการอะไรกันแต่แน่นอนในหลายการแข่งขันสุดท้ายมันจะ win-win ก็ได้หรือมันจะ win-lose แต่สำคัญที่สุดอยากตอนนี้ชวน win all อยากให้ทุกคนมาชนะไปด้วยกันซึ่งถ้าจะทำอย่างนี้ได้มันก็คือต้องสื่อสารว่าโอเคขอให้เห็นความจริงในโชว์นี้นะว่าจริงๆแล้วมันแข่งขันกันได้มันมีพี่เลี้ยงได้แล้วมันอาจจะมีการชอบไม่ชอบแต่สุดท้ายแล้วมันจะจัดการอารมณ์ตรงนั้นยังไง เพราะว่าเวลาที่คนดูแล้วมันลุ้นนะครับอาจารย์มาคอมเมนต์น่ะมันคือเขาอินไงแต่อินอย่างเดียวไม่พอต้องชวนมี insight ด้วยต้องมีปัญญาเข้ามาจะได้เรียนรู้ว่าโอเคถ้าในที่ทำงานเราเจอคน complain อย่างนี้เราเจอคนที่ควรจะเป็นโค้ชเราแต่กลับมาทำให้เรามีปัญหาเราจะทำยังไงหรือเจอฝั่งตรงข้ามจะทำยังไงจะเรียนรู้จากคนเก่งจะทำยังไงอันนี้คืออย่าอินอย่างเดียวให้มี insight เข้ามาด้วย
แต่ผมชอบประโยคแรกของหลวงพี่นภันธ์มากเลย
ว่า
ขออีกรอบได้ไหมคะ
อีกสักครั้งครับอีกสักครั้งหนึ่งครับ เรียลลิตี้ครับ
จงเห็น reality ในโชว์
จงเห็นเลยที่
แต่อย่าให้โชว์มาเป็น reality
จะให้โชว์ในเรียลิตี้โอเคค่ะ
นี่ครับผมชอบมากชอบมากชอบมานานแล้วด้วยฮะ
อันนี้ปัง หมายถึงประโยคนี้
เนี่ยพี่เนี่ย พี่จีน่านี่เป็นลูกเสี้ยวฮะ
เซี่ยว
ประเทศอะไรครับ
คุณพ่อเป็นครึ่งอังกฤษลาว
อ๋อ
แต่เป็นลาวแท้ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ฝั่งแม่ก็จะมีอิสลามด้วยค่ะ
ครับผม
โอ้นี่เขาลูกครึ่งเราก็ลูกครึ่งเนี่ยผมก็ลูกครึ่งนะเนี่ยแต่พ่อครึ่งบก
ครึ่งอะไรคะ ครึ่งอะไรคะ
แม่ครึ่งน้ำ เอาคำถามต่อไป
ครับ
แบบคนที่เป็นแบบลูกครึ่งหรือแบบกับไทยแท้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคนไหนแบบจะสามารถเข้าใจพระพุทธศาสนาได้มากกว่ากันค่ะ
ฮะ
มาคำถามนี้ระดับโลกกันเลยทีเดียว แล้วการเข้าใจพระพุทธศาสนาเนี่ยคนต่างชาติจะสามารถทำได้เหมือนกันหรือไม่สักครู่เดียว
ใครกำลังทุกข์ร้อนใจให้ปรึกษาพระผ่อนหนักเป็นเบาคุยกับพระ
คนที่เป็นแบบลูกครึ่งหรือกับไทยแท้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคนไหนแบบจะสามารถเข้าใจพระพุทธศาสนาได้มากกว่ากันค่ะ
ฮะ โอ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวเลยฮะไทยแท้ลูกครึ่งหรือฝรั่งเลยอะไรเงี้ยยิ่งฝรั่งเวลาเขาศึกษาอะไรนะก็จะศึกษาลึกๆแล้วต่อไปพุทธศาสนาจะไปเจริญในฝั่งตะวันตกด้วยนะครับอาจารย์ที่เรารู้กันแล้ว เขานั่งสมาธิเขาชื่นชมเขาชอบเขาจะสอบถามอะไรเงี้ยในสิ่งที่อยากรู้อย่างมากฉะนั้นแหมบอกไม่ได้เลยว่าไทยแท้ลูกครึ่งหรือต่างชาติอะไรต่างๆเนี่ยใครจะเข้าใจมากกว่าก็อยู่ที่ว่าคนนั้นสนอกสนใจและตั้งใจที่จะปฏิบัติมากแค่ไหนงั้นพระอาจารย์
ค่ะ
สายวิปัสสนาหลายๆรูปที่ไปต่างประเทศลูกศิษย์ต่างประเทศก็จะเยอะแต่เมืองไทยเราเองก็มีโยมที่จริงจังในการปฏิบัติก็มากมายเช่นเดียวกันครับพระอาจารย์ครับ
จะเป็น เชื้อชาติวัยเพศไม่ได้บ่งบอกว่าคุณจะเป็นเข้าถึงธรรมะเข้าถึงพุทธมากน้อยถ้าเกิดภาษาไทยนะคือฝรั่งกับคนไทยจะมีจุดเด่นจุดด้อยเหมือนกันคนไทยจะถนัดพิธีกรรมมากกว่ารู้สึกสร้างขนบสร้างความสวยงามสร้างวัฒนธรรมถ้าเกิดปฏิบัติธรรมใหม่ๆคนไทยจะได้เปรียบเพราะคนไทยชินกับการนั่งกับพื้นเยอะกว่าฝรั่ง
อือหือ
เราเห็นฝรั่งขนาดไม่ใช่คนอ้วนนะเขาก็จะนั่งลำบากหน่อยแต่ถ้าเกิดพอเข้าลึกๆจริงๆแล้วพอเอาเรื่องจริงจังเนี่ยคนที่อยู่โซนทางยุโรปฝรั่งเนี่ยเขาจะมีเหมือนพันธุกรรมเหมือนมีดีเอ็นเขาว่าเขาชอบเรียนรู้จริงๆแล้วแต่ว่าเราสนใจเรื่องไหนก็เหมือนที่ว่าเข้าวัดก็ปล่อยปลาก่อนมันจะปล่อยอะไรก็ตามแต่ให้ชีวิตสัตว์เรื่องชีวิตสัตว์เนี่ยคือเป็นหนึ่งในวิธีการที่ทำบุญเพื่อเสริมพลังตัวเองแต่ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บเพราะหนึ่งในคำสอนพระเจ้าว่าหนึ่งการถวายยาสองการสร้างห้องน้ำ
อ่ะใช่ อืม
สามการไม่ประทุษร้ายคนอื่นด้วยกำลังเนี่ยและการทำบุญด้วยการให้ชีวิตเนี่ยมันเป็นการเพิ่มพลังเกี่ยวกับร่างกาย ไม่ให้ประสบเรื่องโรคภัยไข้เจ็บด้วย
เวลาแบบเข้าวัดอะไรเงี้ยจะชอบแบบว่า ทำบุญค่าน้ำค่าไฟนู่นนี่นั่นหนูจะชอบทำอะไรแบบเนี้ยมากกว่าหรือเห็นคนขายพวงมาลัยหรือเด็กนักศึกษามาขายนมขายอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่า
อืม อืม
เห็นผลเลยแบบว่าเออเราได้ช่วยเขาจริงๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะหนูไม่มีเวลาไปแบบว่า ทำบุญครั้งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีแบบนั้น
อืม อ่ะอย่ามีแต่พุทธนี่พระอาจารย์ณพันธ์นี่ท่านไปเจอกับหลายศาสนา
อ่า
หลากหลาย
ชวนอย่างนี้ครับอาจารย์บังเอิญเนี่ยโลกทุกวันนี้บางทีเราเอาเชื้อชาติกับศาสนาไปผูกกัน
อืม
แล้วบางทีมันแทนที่จะกลายเป็นข้อดีมันกลายเป็นมองแบบ stereotype ไปว่าเอ้ยถ้าเป็นคนไทยต้องเป็นพุทธนะถ้าเป็นชาตินี้ต้องเป็นศาสนานี้นะ
อืม
ซึ่งจริงๆไม่แปลกถ้าเราจะทำความรู้สึกไว้และทำความเข้าใจเชิงวัฒนธรรมจะได้วางตัวถูกว่าเอ้ยถ้าคนนี้นับถือศาสนานี้เราควรจะทำอะไรแต่เราไม่ควรเหมาไปทั้งหมด
อืม
ว่าถ้าเป็นคนไทยจะต้องนับถือพุทธหรือถ้าเป็นคนชาตินี้ต้องนับถือศาสนานั้นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่อาจจะอยากสื่อสารเพื่อให้คนส่วนหนึ่งเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่บางคนก็ไม่นับถือศาสนาใดอยากกันเขาเป็นคนนอกสังคมไปคือตอนนี้ในแง่ศาสนาถ้ามีแล้วดีก็ควรจะมี แต่ในขณะเดียวกันก็อย่าคิดว่าคนที่ไม่มีศาสนาเขาจะดีไม่ได้อันนี้อันแรกเลย
อือหือ
แล้วก็อันที่สองอย่าเอาการเข้าวัดมาโยงกับการเป็นคนดีหรือทำดี
อืม
ทำดีเนี่ยทำที่ไหนก็ได้โดยที่อาจจะไม่จำเป็นต้องเข้าวัดเช่นณวันนี้โควิดมีเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องไปเข้าวัดอย่างเดียวแต่อาจจะชวนมองว่าเมื่อวัดมีอยู่ในสังคม กว่า 30,000 วัดได้ไหมครับอาจารย์พระเณรก็เกือบ
ครับ
300,000 อย่างเงี้ยเราจะทำยังไงให้วัดให้ศาสนามาช่วยสังคมนั่นก็สรุปว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คืออยากให้เห็นภาพรวมมากกว่าว่าในแง่การที่เป็นลูกครึ่งหรือเป็นคนไทยหรือเป็นอะไรเงี้ยมันไม่ได้บอกอะไรเรื่องศาสนา ขอให้มองไปที่เรื่องการกระทำของแต่ละคนมากกว่าและสุดท้ายศาสนาควรเป็นเหตุให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขเราไม่ควรเอาศาสนาหรือความไม่มีศาสนามาแบ่งแยกให้คนออกจากกัน
แล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งค่ะมีเพื่อนที่เป็นแบบลูกครึ่งลูกครึ่งที่พูดไทยไม่ชัดนะคะแล้วเวลาสวดมนต์อย่างเงี้ยค่ะเขาจะสวดแบบ ไม่ชัดอย่างเงี้ยเขาจะได้บุญไหมคะ
เพราะด้วยความที่เขาเป็นลูกครึ่งลูกครึ่ง
ลูกครึ่งลูก
ลูก
อรหัง
ครึ่ง
ครึ่งลูกครึ่ง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวะ
อ่า ใช่ค่ะ
โอ้โหเมื่อกี้สมแล้วที่อาจารย์บอกอาจารย์ก็เป็นลูกครึ่งใช่ไหมครับ
ครึ่งอะไรคะ
โอ้โหลูกครึ่งนะนี่แต่พ่อครึ่งบก
ครึ่งอะไรคะ
แม่ครึ่งน้ำ ครึ่งบกครึ่งน้ำที่ไม่ได้เนี่ยนะฮะ เจตนาเป็นหลักอยู่แล้วว่าศาสนาเนี่ยถ้าเราตั้งใจดีเนี่ยถึงมันจะ ออกมาไม่ชัดบ้างไอ้เรื่องบุญมันได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้เป็นบาปเป็นอะไรนะฉะนั้นความตั้งใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะฮะบางทีสวดอิติปิโสถอยหลังใช่ไหม
ครับ
ไหนอีกทีสิ
นี่ เอาอีกแล้ว
ไหนลองดิ
<coughs> ต้องใช้เนื้อที่อีกแล้ว อิติปิโส
โอ้โห
ภะคะวะอะระหัง
แป๊บนึง
ครับ
ฮะ
ใครเป็นคนคิดมุกเนี้ย
อ้าวก็พี่ไม่เห็นว่าใครเป็นคนปูให้ผมเล่น เอาด่าสิเอาสิ เอาสิ เอาก็ถามด้วยใครคิดก็อุตส่าห์ส่งซะขนาดนี้
ผมชอบอะไรเวลาทำงานกับโยม เขาด่าเราไม่ถนัด เขาไม่กล้า
แล้วตอนนี้พี่จีน่าครับเป็นสิ่งที่หลายๆคนอยากรู้ รวมทั้งผมด้วยเป็นยังไงบ้างครับความรักตอนนี้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
คุณอยากรู้หรือว่าสคริปต์มันเขียนให้พูดอีกทีหนึ่งให้พูดอีกทีหนึ่ง
เอาเป็นว่าสคริปต์เขียนแล้วกัน
โอเค
ผมอยากรู้ด้วยผมอยากรู้ไปเจอกันได้ยังไงครับ
เจอกันได้ยังไงรู้จักกันอยู่แล้วเป็น เรียนมหาลัยเดียวกันเขาเป็นรุ่นน้องในมหาลัย แล้วก็พอโสดทั้งคู่ก็ได้มีทำการคุยได้มีทำการ
ได้คุยกัน
ได้คุยกันใช่
ครับผม ครับมีอะไรอยากถามหลวงพี่ไหม
ช่วงแรกๆอะค่ะตอนที่แบบว่าเปิดตัวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบหนูว่าหนูก็สวยนะคะแต่เขาบอกว่าหนูไม่สวยไม่เหมาะกับแฟนหนู หนูว่าหนูก็สวยนะ
ในคำถามมีทั้งความโมโหและความงุนงงสงสัย และความไม่พอใจ
แล้วแบบว่ากลัวแบบเขาคิดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าจะแบบคุยกับเขายังไงดี
ไม่เป็นไรผมไม่ได้คิดอะไรมากอยู่แล้ว
ไม่ใช่คุณ
เอา ครับผมเห็นผายมือมาทางนี้ผมนึกว่าผม
คุณไม่ควรไม่ได้จะคิดด้วยซ้ำ
อ้าวอาไทยมีแฟนแล้วจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับแล้วปัญหาที่คุณจีน่าเจอจะมีวิธีรับมืออย่างไรช่วงหน้ารู้กัน
สวยไม่สวยมันอยู่ที่คนสองคนอยู่ที่ใจของเราเรามีโอกาสได้คุยกับพี่เอชยา กับเรื่องภรรยาอะไรเงี้ยสำหรับเขาเขายก2นิ้วเลย กด2ไลค์เลยสวยมากอะไรเงี้ย แฟนก็อาจจะมองว่าเรา2ไลค์เหมือนกัน เป็นเรื่องของคนสองคนที่ไม่ต้องเกี่ยวคนอื่นเพราะมาตรฐานคนเราไม่เท่ากันเลยอะไรเงี้ยบางคนนี่คือสวยมากสวยพอดีพอดีบางคนอาจจะบอกไม่สวยมันก็ แล้วแต่เขาจะมองแต่ว่าจริงๆคนสองคนก็จะรู้กันว่า เราเหมาะสมกันคือเขาชอบมีนะคุยกันรู้เรื่องเข้าใจกันอะไรเงี้ยเห็นไหมสองอย่างเนี้ยจะมีได้ยินบ่อยๆว่าทำไมถึงคบคนนี้ครับพระอาจารย์ครับสวยภายนอกภายในพระอาจารย์
เข้าใจกัน
ไม่จริงๆต้องคิดว่าเราจะแต่งงานกับใคร
ค่ะ
เราจะแต่งงานเพื่อใครแค่นั้นเองถ้าเกิดแต่งงานเพื่อคนที่ว่าก็ ค่อยว่ากันใหม่เราแต่งงานเพื่อความสุขเราโดยที่ไม่เบียดเบียนคนอื่นนะคือความสุขเราไม่ได้แย่งชิงใครมาแล้วก็เราต้องการอยู่ด้วยกันสองคนความสุขสองคนนี่คือครอบครัวเริ่มต้นจากสองคนส่วนคนอื่นเนี่ยคือไม่ต้องแคร์มากแค่อย่าไปเบียดเบียนอย่าไปกระทบเขาแค่นั้นไม่พออย่าไปว่าเขาเขาจะว่าอะไรก็เรื่องเขาเขาว่าเขาเป็นทุกข์ปากเขาเองเป็นบาปที่ปากเขาเองเป็นบาปที่ใจเขาเองถ้าเกิดเขาก็ตำหนิก็เรื่องเขาเพราะเราแต่งงานเพื่อชีวิตเราเราแต่งงานกับเขาคือไม่ต้องคิดมากคนเรามันอย่างที่บอกว่า
ค่ะ
สวยไม่สวยมันอย่างที่บอกว่าใครดูแลตัวเองดี
อืม
หรือใครบางทีงั้นก็คนหุ่นดีต้องคู่กับคนหุ่นดีคนหน้าตาแบบไทยๆก็ต้องคู่กับคนไทยๆอย่างนี้เหรอ งั้นมันเป็นความสุขของคนสองคนอย่าคิดถึงคนอื่นมากคนอื่นถ้าเกิดว่าที่เป็นกัลยาณมิตรจริงๆอ่ะก็ต้องชื่นชมเราเชียร์เราให้กำลังใจเราลุ้นกับเราด้วยอ่ะมันจะสนุกมากกว่า แต่เราก็อย่าใส่ใจนะเดี๋ยวจะเป็นทุกข์ใจซะเปล่าๆนะมั่นใจในสิ่งที่เราเลือก มันมั่นใจในสิ่งที่เราทำแล้วนั่นจะดีมีความสุขมากกว่า
คือผมชอบที่เหมือนกับเคยเห็นพระอาจารย์พูดกับพระอาจารย์สมพงษ์นะครับว่าความรักเริ่มต้นที่คนสองคนแต่สิ้นสุดลง
ครับ
เพราะคนสองใจ
โอ้โห
ผมเว้นให้พระอาจารย์ตอบนะครับพระอาจารย์ไม่ตอบให้ผมเลย
กำลังจะพูดเหมือนกันค่ะเมื่อกี้
ผมคิดว่า
แต่คราวนี้จริงๆกรณีนี้ไม่ใช่แค่คนสองใจแต่มันจะเป็นคนหลายใจคำว่าคนหลายใจหมายความว่าตอนนี้เรากำลังจะเอาความคิดของสาธารณชนมาเกี่ยวพันกับความรักของคนสองคนละ
ครับ
อันนี้มันคือ too many hearts หลายใจมากเกินไปที่จะเอามาใส่ในคู่ตรงนี้ประเด็นสำคัญที่สุดอาตมามีความรู้สึกว่า ต้องระวังทั้งคู่ไม่ใช่ระวังคอมเมนต์ที่คนจะมาคอมเมนต์เนาะเพราะเราห้ามคนคอมเมนต์ไม่ได้แต่เราสามารถกำหนดปฏิกิริยาที่เรามีต่อคอมเมนต์เหล่านั้นได้เช่นไม่ว่าคนจะว่ายังไงก็ตามตัวคุณจีน่าไม่เหมาะหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณจีน่ายังมั่นใจในความสวยของตัวเอง เรามั่นใจในความรักอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเหมือนกันอย่างเงี้ยจะไม่มีปัญหาเลย แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเมื่อไรก็ตามคุณจีน่าอินกับคอมเมนต์เวลาอีกคนรักของตัวเองเริ่มห่างเหินใช่สิฉันไม่สวยใช่ไหมล่ะโลกเขาก็บอกกันอย่างนี้แหละอันเนี้ย
จะไม่มีคำนั้นออกจากปากหนูค่ะ
<laughs> อันนั้นน่าจะเริ่มมีปัญหาฉะนั้นก็ ทั้งสองฝั่งควรจะเป็นอย่างนี้หมายความว่าต่างคนต่างมั่นใจในความรักและเอาเข้าจริงๆความสวยมันไม่ได้เป็นปัจจัยที่ทำให้ความรักอยู่ยงและอยู่ยาวแล้วก็มีความสุขฉะนั้นก็ beauty is in the eye of the beholder ใช่ไหมครับความสวยขึ้นอยู่กับมุมมองของคนแต่ละคน
คิดถึงหมอโอ๊คกับคุณโอปอเนาะ
อ๋อ อ่าค่ะ
ช่วงแรกเหมือนไม่เหมาะตรงหลังนี่เอ๊ะดูเหมาะ
น่ารัก
ใช
มากดู
ดีอ่ะ
่
เนียนมีลูกด้วยอะไรยิ่งก็ยิ่งดูเหมาะไปอีก
ใช่ครับเหมือนคติประจำผมฮะคนอย่างผมจะรักใครรักไม่ยากแต่ไม่อยากรักใครให้ใจเผลอถ้ารักแล้วต้องเทิดทูนรักให้เลิศเลอรักเพ้อเพ้อรักทำไมรักไม่เป็นไม่เป็น
ฮะ
สวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ
ยัง ไม่ลาหลวงพี่เลย ครับพี่จีน่าครับฝากให้กำลังใจคนช่วงนี้นิดนึงครับด้วยสถานการณ์โควิดครับผม
ก็คือเอาตัวจีน่าเองละกันเวลาที่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น มันต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ให้ได้เรียนรู้ว่าจะทำยังไงให้เราอยู่รอดในยุคนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะชาสู้ๆค่ะเดี๋ยวเราจะผ่านมันไปด้วยกันค่ะ
ครับผม ครับผมก็วันนี้ขอบคุณพี่จีน่ามากครับและกราบขอบพระคุณครับหลวงพี่สมพงษ์หลวงพี่สมปองและหลวงพี่ณภัทรนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เจริญพร
ครับผมแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับในรายการหลวงพี่ช่วยด้วยทุกวันเสาร์อาทิตย์ 11 โมงทางช่อง Workpoint 23 สวัสดีครับ
หลวงพี่ช่วยด้วยตอนใหม่ สัปดาห์หน้าพบกับลูกทุ่งสายบุญจิ้งหรีดขาววงเทวันกับเรื่องราวเวรกรรมที่เธอต้องการคำตอบมากที่สุด
คุณแม่เป็นแม่ค้าขายปลาทุบหัวปลาเนี่ยเป็นว่าเล่นเลยอะค่ะหลวงพี่ ตอนที่ท่านจะเสียมันมีลักษณะคล้ายอะค่ะ ไอ้ที่เราปล่อยปลาไปเนี่ยปล่อยที10-20 โลทุกครั้งอะไรเงี้ย เราสามารถไปช่วยเรื่องบุญกุศลให้พ่อกับแม่ไปหักลบกันได้บ้างไหมคะ
ชาตินี้ถ้าท่านอยู่ในภพภูมิอย่างเงี้ยเราก็คงเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองแล้วก็ปล่อยวาง
หลวงพี่ช่วยด้วยทุกวันเสาร์อาทิตย์ 11 โมงตรง